สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาพละศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม สอนโดย teacher ศิริรัตน์ฟักแก้ว โรงเรียนสารสาสน์สมุทรสารค่ะ ซึ่งในคาบที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ย teacher ได้มาสอนนะคะ เกี่ยวกับกีฬาที่เราเคยเล่นกันเนาะก็คือกีฬา table tennis นะคะ หรือปิงปองนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ได้รู้จักประวัติโดยคร่าวๆ แล้วก็กฎกติกาของกีฬาปิงปองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะ teacher จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับกีฬาที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือกีฬาแบดมินตันนั่นเองค่ะ และในสไลด์นี้นะคะ teacher ก็จะขอพูดถึงประวัติแบดมินตันนะคะ ก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงนักเรียนก็ตั้งใจฟังกันดีๆแล้วกันนะคะ แบดมินตันนะคะเป็นกีฬาที่ได้รับการวิจารณ์เป็นอย่างมากค่ะนักเรียน เพราะว่ากีฬาชนิดนี้นะคะไม่มีหลักฐานชัดเจนค่ะว่ามาจากที่ใด ซึ่งแต่มันก็มีหลักฐานบางอย่างค่ะที่ทำให้ทราบว่ากีฬาแบดมินตันเนี่ยมีเล่นกันในยุโรปค่ะ โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษเลย ตอนปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยเขาเห็นจากภาพสีน้ำมันค่ะนักเรียนหลายภาพเลยค่ะ แล้วเขาก็ยืนยันได้ว่ากีฬาแบดมินตันนะคะเล่นกันอย่างแพร่หลายในพระราชวงศ์ของราชสำนักต่างๆในทวีปยุโรป ซึ่งเขาก็ไม่ได้ใช้ชื่อว่าแบดมินตันค่ะ เขาใช้ชื่ออื่นนะคะ ทีนี้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ซึ่งพบว่ามีการเล่นลูกขนไก่เกิดขึ้นที่เมืองปูนานในประเทศอินเดียค่ะ ในระยะแรกเนี่ยการเล่นแบดมินตันนะคะ ก็คือเขาจะเล่นกันในหมู่ทหารของกองทัพ ในสมาชิกชนชั้นสูงของอินเดียนะคะ จนกระทั่งมีนายทหารอังกฤษนะคะ เขาไปประจำการอยู่ที่เมืองปูนาน เขาก็เห็นการเล่นลูกขนไก่ของที่อินเดียเนี่ยค่ะ เขาก็เลยเอาอันเนี้ยไปกลับไปที่ประเทศอังกฤษของเขา แล้วเขาก็เล่นกันอย่างกว้างขวางกันเลยค่ะนักเรียน ก็คือเป็นที่รู้จักกันในการเล่นกีฬาลูกขนไก่อะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ไปเล่นที่คฤหาสน์แบดมินตันค่ะนักเรียน ของดยุคนะคะแห่งบิลฟอร์ดที่กลอสเตอร์เชียร์ ดยุคนะคะที่จะต้องบอกก่อนว่าดยุคเนี่ยก็คือเป็นบรรณาศักดิ์ของเอ่อประเทศอังกฤษ นะคะเป็นยศอ่าเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ของอ่าในประเทศอังกฤษ ถ้าเทียบในประเทศไทยแล้วก็คือเป็นเจ้าพระยาค่ะนักเรียน ซึ่งดยุคเนี่ยเป็นขุนนางชั้นสูงสุดของอังกฤษนะคะ ซึ่งเขาได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์นะคะ สามารถเป็นผู้สำเร็จราชการแทนเลยก็ว่าได้ แล้วก็ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก นะคะ เกมกีฬาลูกขนไก่นะคะ เขาก็เลยเรียกว่าแบดมินตันค่ะ ตามชื่อคฤหาสน์ของดยุคแห่งบิลฟอร์ตตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ เรามาต่อกันโดยประวัตินะคะของแบดมินตันกันต่อเลยค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะคะ ได้มีการจัดตั้งสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศอังกฤษขึ้นค่ะนักเรียน ซึ่งถือได้ว่าเป็นสมาคมแบดมินตันแห่งแรกของโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็มีการแข่งขันนะคะ ชิง เอ่อ เขาเรียกว่าแบดมินตันแข่งขันชิงชนะเลิศนะคะแห่งประเทศอังกฤษ และเราก็เรียกกันว่า All England ค่ะ ในพุทธศักราชต่อมานะคะนักเรียนก็คือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะคะ ทางสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศอังกฤษนะคะ เขาก็ได้จัดตั้งกฎเกณฑ์ของสนามค่ะนักเรียนขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นมาตรฐานประเภทคู่ที่ใช้กันในปัจจุบัน จากนั้นก็มีการปรับปรุงดัดแปลงมาเรื่อยๆค่ะ ต่อมาก็ได้รับความนิยมแพร่หลายกันไปอย่างทั่วโลก แล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ประเทศไทยของเราเองค่ะ แล้วก็ยังมีการแข่งขันระหว่างประเทศเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งในตลอด เอ่อ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันแบดมินตันเนี่ย นักเรียนเชื่อไหมคะว่ามีมากกว่า สามสิบเอ็ด ประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วเขาก็เลยบอกว่ากีฬาชนิดนี้นะคะ ก็กลายเป็นเกมกีฬาที่เล่นกันระหว่างชาติอีกด้วย และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะคะ นักเรียน กลุ่มนักกีฬาของประเทศอังกฤษนะคะ ได้แข่งขันกับกลุ่มนักกีฬาประเทศแคนาดาค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ห้า ปีให้หลังเนี่ย พบว่าประเทศแคนาดาเนี่ย เขาก็ตั้งสโมสรนะคะ เพื่อสำหรับฝึกแบดมินตันโดยเฉพาะเลยค่ะ แทบจะทุกๆเมืองเลย แสดงว่าแบดมินตันเนี่ยได้รับเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นที่นิยมมากๆนะคะ ในหลายๆประเทศเลยค่ะ แล้วก็ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สมาคมแบดมินตันของประเทศอังกฤษนะคะ เป็นผู้นำในการก่อตั้งสหพันธ์แบดมินตันค่ะนักเรียน โดยมีชาติต่างๆอีก แปด ชาติ ก็คือแคนาดา เดนมาร์ก อังกฤษ ฝรั่งเศส ไอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ สกอตแลนด์ และเวลส์นะคะ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงลอนดอนค่ะนักเรียน ปัจจุบันมีประเทศที่อยู่ในเครือสมาชิกกว่า หกสิบ ประเทศ โอ้โห แสดงว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับกีฬาชนิดนี้เป็นที่นิยมสุดๆกันไปเลยค่ะ แล้วในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะ เซอร์จอห์นโทมัสนะคะ แบดมินตันนะคะ เป็นนักแบดมินตันชาวอาวุโสของชาวอังกฤษค่ะนักเรียน เป็นผู้มอบถ้วยทองราคา ห้าพัน ปอนด์ค่ะนักเรียน ห้าพัน ปอนด์ ถ้าเปรียบเทียบ เอ่อ เงินบาทในประเทศไทยก็คือ สองแสน บาทนะคะ โอ้โห ก็คือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ เพื่อมอบเป็นรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศประเภทชายค่ะ ในการแข่งขันแบดมินตันระหว่างประเทศ ซึ่ง ถือได้ว่า ราคาสูงมากๆค่ะ ในช่วงสมัยก่อนนั้นนะคะ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และเขาก็ยังบอกอีกค่ะว่าวิธีการแข่งขันนะคะของแบดมินตันในสมัยก่อนเนี่ย เขาก็บอกว่าเป็นวิธีการแข่งขันก็คือจะแข่งขันชิงชนะเลิศภายในแต่ละโซนขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็ให้ผู้ชนะเลิศนะคะ แต่ละโซนเนี่ยไปแข่งขันรอบอินเตอร์โซน เพื่อให้ผู้ชนะเลิศทั้งสี่โซนเนี่ยไปแข่งขันชิงชนะเลิศกับทีมของชาติที่ครอบครองถ้วยโทมัสคัพอยู่เองนั้นค่ะ และเขาก็ยังบอกอีกว่า ต่อมานะคะ ในการแข่งขันแบดมินตันโทมัสคัพนะคะ ครั้งที่แปด ก็คือในราวๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ สหพันธ์ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการแข่งขันเล็กน้อยเองค่ะ โดยให้ชาติที่ครอบครองถ้วยนี้นะคะ เข้าร่วมแข่งขันในรอบอินเตอร์โซนด้วย โดยการจับสลากนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นสองสายค่ะ ซึ่งผู้ชนะเลิศแต่ละสายก็จะได้เข้าไปชิงชนะเลิศถ้วยโทมัสคัพรอบสุดท้ายนะคะ กีฬาชนิดนี้นะคะ ก็ถือได้ว่า เอ่อ เป็นกีฬาที่ได้แพร่หลายขึ้นมามากๆเลยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีการบรรจุแบดมินตันไว้ในการแข่งขันเอเชียนเกม ซีเกม แม้กระทั่งโอลิมปิกด้วยใช่ไหมคะ ของประเทศในเครือจักรภพสหราชอาณาจักร รวมทั้งการแข่งขันในกีฬาใหญ่ๆ ก็คือโอลิมปิกอย่างที่เชอร์บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเครื่องยืนยันเลยค่ะว่าแบดมินตันเนี่ยได้กลายเป็นกีฬาสากลแล้วอย่างแท้จริงนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ได้รู้จักประวัติกีฬาชนิดนี้กันไปบ้างนะคะ ถือว่าค่อนข้างจะยาวนานกันเลยทีเดียว ถือได้ว่าเป็นกีฬาที่นิยมกันมากๆ นักเรียนก็เล่นกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ค่ะทีนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัตินะคะของกีฬาชนิดนี้กันแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกฎกติกาแบดมินตันนะคะ รวมไปถึง ลักษณะของสนามนะคะ แล้วก็มีลูกขนไก่นะคะที่เราใช้ตีกันนะคะ แล้วก็มีแร็กเกตก็คือไม้แบดนะคะที่เราใช้เล่นกันก็คือเป็นอุปกรณ์ของกีฬาชนิดนี้กันนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะก็จะบอกถึงการส่งลูกรับลูกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
เรายังอยู่ในกติกาของกีฬาแบดมินตันนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูสนามและอุปกรณ์สนามนะครับ สนามนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ประกอบไปด้วยเส้นกว้างขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร เส้นทุกเส้นนะครับจะต้องเด่นชัด และควรทาสีด้วยสีขาวหรือสีเหลืองนะครับ เส้นทุกเส้น เป็นเส้นส่วนประกอบของพื้น ที่ซึ่งต้องกำหนดไว้นะครับ เสาตาข่ายจะต้องสูง หนึ่งจุด ห้าห้า เมตร จากพื้นสนามนะครับ ตาข่ายต้องมีความกว้าง เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และความยาวอย่างน้อย หกจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ขอบบนของตาข่ายนะครับ ต้องมีแถบผ้าสีขาวพับสอง ขนาดกว้าง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร อย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือลูกขนไก่ ลูกขนไก่นะครับ อาจทำจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุสังเคราะห์ ไม่ว่าลูกนั้นจะทำจากวัสดุชนิดใดก็ตาม ลักษณะวิถีการวิ่งทั่วไปจะต้องเหมือนกับลูกซึ่งทำจากธรรมชาตินะครับ ฐานของหัวนะครับเป็นไม้ก๊อก หุ้มด้วยหนังบางๆ ลูกขนไก่นะครับจะต้องมีขน สิบหก อันปักอยู่รอบฐาน แบบนี้นะครับ วัดจากปลายขนนะครับ ถึงปลายสุดของฐาน โดยความยาวของขนในแต่ละลูกนะครับจะเท่ากันหมด จะอยู่ระหว่าง หกสิบสอง มิลลิเมตรถึง เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ การทดสอบความเร็วของลูก เรามาดูการทดสอบนะครับ การทดสอบนะครับ ให้ยืนหลังเส้นเขตหลัง แล้วตีลูกโดยให้ตีอย่างสุดแรงนะครับ โดยจุดสัมผัสของลูกนะครับ อยู่เหนือเส้นเขตหลัง ลูกจะพุ่งเป็นมุมสูง แล้วอยู่ในแนวขนานกับเส้นของเขตข้าง ลูกที่มีความเร็วถูกต้องนะครับ จะตกห่างจากเส้นเขตหลังของอีกด้านหนึ่งไม่น้อยกว่า ห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และไม่มากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ครับ ต่อมานะครับ นั่นก็คือแร็กเก็ตนะครับ แร็กเก็ตนะครับ เฟรมของแร็กเก็ตยาวทั้งหมดไม่เกิน หกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และกว้างทั้งหมดไม่เกิน สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับ เราสามารถดูดังรูปได้นะครับ การส่งลูกนะครับ การส่งลูกที่ถูกต้องทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ประวิงเวลาให้เกิดความล่าช้าในการส่งลูกทันทีที่ผู้ส่งลูกและผู้รับลูกนะครับ อยู่ในท่าพร้อมแล้วให้ส่งลูกได้ทันที ผู้ส่งลูกนะครับ และผู้รับลูก ต้องยืนในสนาม ในเส้นทะแยงนะครับ ทะแยงมุมตรงข้ามกัน โดยเท้าไม่เหยียบเส้นขอบสนามในขณะที่ส่งลูกนะครับ บางส่วนของเท้าทั้งสองของผู้ส่งลูกและผู้รับลูก ต้องแตะพื้นสนามในท่านิ่ง ตั้งแต่เริ่มส่งลูกจนกระทั่งส่งลูกแล้ว ครับ จุดสัมผัสแรกของแร็กเก็ตนะครับ ผู้ส่งลูกต้องตีที่ฐานของลูกนะครับ ทุกส่วนของลูกนะครับ จะต้องอยู่ต่ำกว่าเอวของผู้ส่ง ขณะที่แร็กเก็ตสัมผัสกับลูก ต่อมานะครับ ก้านแร็กเก็ตของผู้ส่งลูกนะครับ ในขณะที่ตีลูก ต้องชี้ลงต่ำจะเห็นได้ชัดเจนว่า ส่วนหัวทั้งหมดของแร็กเก็ตอยู่ต่ำกว่าทุกส่วนของมือที่จับแร็กเก็ตของผู้ส่งลูกนะครับ ดังรูปนะครับ การเคลื่อนแร็กเก็ตของผู้ส่งลูกไปข้างหน้า ต้องต่อเนื่องจากการเริ่มส่งลูกจนกระทั่งได้ส่งลูกแล้วนะครับ ต่อมานะครับ วิถีลูกจะพุ่งขึ้นจากแร็กเก็ตของผู้ส่งลูก ข้ามตะข่าย และถ้าปราศจากการสกัดกั้น ลูกจะตกลงบนพื้นสนาม บริเวณส่งลูกของผู้รับนะครับ กล่าวคือบนหรือภายในเส้นเขตที่กำหนดไว้นั่นเองครับ ครับ ถ้าการส่งลูกไม่ถูกต้องตามกติกาที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ถือว่าทำผิดหรือเสียนะครับ ถ้าถือว่าเสีย ผู้ส่งลูกจะพยายามส่งลูกโดยตีไม่ถูกลูกนะครับ นั่นก็ถือว่าเสียเหมือนกัน เมื่อผู้เล่นอยู่ในท่าพร้อมแล้ว การเคลื่อนแร็กเก็ตไปข้างหน้า ผู้ส่งลูกถือว่าเริ่มส่งลูกแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการส่งลูกแล้ว ถ้าแร็กเก็ตของผู้ส่งลูกนะครับ สัมผัสลูกหรือพยายามส่งลูกแต่ไม่ตีลูกนะครับ ถือว่าเสียเหมือนกันนะครับ ผู้ส่งลูกจะส่งลูกไม่ได้ ถ้าผู้รับลูกยังไม่พร้อมนะครับ แต่ถือว่าผู้รับลูกพร้อมแล้ว ถ้าพยายามตีลูกที่ส่งมากลับไป ในประเภทคู่ คู่ขาจะยืนณที่ใดก็ได้โดยไม่บังคับ ผู้ส่งลูกและผู้รับลูกนั่นเอง
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกติกาแบดมินตันนะคะ นักเรียนหลายๆคนเนี่ยก็สนใจกีฬานี้กันเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เปิดเทอมมานะคะ เดี๋ยวเราต้องได้เรียนกีฬาชนิดนี้แน่ๆนอนเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนสำหรับคาบนี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องอะไรนั้นก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ